จ้า
การต่อสู้ของผู้เล่นทุก
ไปจ้า
ทำเจ๊ลืมเปลี่ยนเสื้อ
ชูเตอร์หาง่ายชูเตอร์คนเยอะเล่นเยอะ
ทำไมเรื่องมันน้อย
งานตกหาย
แล้วก็อีกอันหนึ่งอะไรวะมีห้อยน้ำเงินให้วิ่งไปหน้าบอส วิ่งไปหน้าบอสปุ๊บเจอวงขาวตกไปเลย ฟิวกลาง
วิ่งหลังดีกว่า
เออ
ยังไงก็ต้องวิ่งหลังเขาบอกห้อยครับห้อยครับเดี๋ยวห้อยครับ
บอกข้างหลังแล้ว
พี่โต้งครับ
คนละตำราไงตำราเขาวิ่งข้างหน้ากัน
ตำราเกียวเราวิ่งกำแพง
ใช่ ตีส้มวิ่งข้างหน้า
แก๊ป จะบอก
เวิร์กเวิร์กกันเยอะครับ
ไม่ไหวว่ะเป็นแล้วอ่ะ
เป็นอะไรที่เดี๋ยว
กดครบมันเด้งอ่ะ
ทำไมอ่ะทำไมอยู่ดีเป็นอ่ะ
ไม่นะเนาะ
User left your channel.
ใครคือพี่น้อง
เขาคีย์บอร์ดรวนอยู่นะไปไหนไม่รู้ผมฟ้าครับบอดี้ครับ
น็อตกันคือ
มีวอตี้ไปนะครับ
ลูกตายครับเตรียม คิวตู้ใต้ใบนึงครับ
งานหนักเลยเนาะ
ขวาครับ
ขอกระโดดเล่นแป๊บนึงครับว่าเป็นอีกหรือเปล่า ปิดโปรแกรมเสริมหมดแล้ว
วีนอม เอาออกมาเล่นอีกสักแสนหนึ่ง ถ้าเข้าไปอีกได้ไหม
เออฝั่งขวาครับขวามาครับ ห้อยครับ น่าจะเข้าเฟสแล้วไป แล้วก็
รอรวม
ขวาซ้าย อ่า หกเดี๋ยวบอกว่าเนี่ยมันเด้งลง
เดียว
พี่เอ็มโดนอะไรตายอ่ะ
ขนาดใส่ชุด พี วี อี ดับเบิลคิวอะเจ๊
สบายไหมล่ะ
ห้อยครับห้อยครับพี่อาร์ตเมจิก ซ้ายครับ
แค่พีที
จะไปทางเดียวกันสอง
สองคนนั้นระวัง
ห้อยนะฮะ ขวาครับ เออมานาหมด ห้อยนะครับ
แก้ปัญหาแล้วนะครับเอาเมาส์ออกแล้ว เล่นคีย์บอร์ดโน้ตบุ๊กก็ได้
ซ้ายครับ ใครเก็บได้กด F ทีนึงแล้วก็ออกมาเดี๋ยวผมดูของให้ก็ได้ครับ
เอาจ้าน็อตรอบนี้
ใครเก็บได้ใครเก็บได้พี่เจเก็บได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้
พี่อาร์ตอะ พี่โต้ง
ไม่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 
เอิร์ธ เออได้ใช่ป่ะเออกด F ออกมา